อะไรนะส้มตำปู เอามาส้มตำครับร้องไงนะแม่นะจำไม่ได้นะครับ โอ้ไม่ได้ ไม่ร้องล่าสุดเมื่อ3 ปีที่แล้วมั้งครับเพลงนี้ครับ ชื่อร้องไงนะ มันขึ้นต้นยังไงนะแม่ โอ้แม่จำไม่ได้ผมจำไม่ได้ยังไงครับ แม่ขอเพลงไม่อยากจำไม่ได้ นะครับ พออยู่ด้วยคนก็เพลงไม่มีเพื่อนเหรอครับ เอาไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับแม่พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟังครับพรุ่งนี้เล่าให้ฟังพออยู่ด้วยคนฮะ
เอาไหมสาระแน่ของอินเดีย
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่หนึ่งนะ บางแคนะครับเนาะ ไม่ถามผมไม่ได้ครับเพราะผมไม่รู้คิวงานตัวเองครับ <laughs> ผมรู้แค่เมื่อเย็นนี้ผมไปรอที่ไหนครับก่อนหน้านั้น3 วันผมไม่รู้เลยครับแม่ครับ นะครับ น่าจะพูดเถียงกันครับใจเย็นครับ นะครับไม่ใช่ไม่เดี๋ยวค่อยเถียงกัน <laughs> ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับบางแคเนาะ นะครับบางแคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟังครับแม่เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวงสดนะครับเนาะบางเพลงผมไม่ได้มี backing track ครับไปเราไม่ได้แล้วก็ส้มตำด้วยแม่ผมก็ไม่มีครับแล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว
โอ้แม่เจ้าเอ้ย
จำไม่ได้แล้วนะ จำไม่ได้แล้วแม่
ไม่ใช่แล้ว
หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึงก็ดันมาซื้ออยู่ในร้านส้มตำ จำไม่ได้แค่นี้ครับ อ่ะว่ากันครับเนาะอ่ะสนุกกันต่อครับครับ กุหลาบ แดง กำลังบานที่ สอง มอบให้แม่ชมยอง ดำรงความรักไว้ อย่าไล่รางมาหาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าพี่ขอฝากให้เจ้า ตามเมื่อบยามใจ เบิดอะไรให้นั่งห่วงให้ส่งคืน อย่ารอ สาง ยกไปครับมา เฮ้ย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 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคนเศร้ามันคง อ่อนคลาย ไอ้วันที่14 กุมภาพันธ์จำน้องที่ใจได้ถือดอกไม้มาให้เสียงคิดน้องครางเฮานั่งคุยกันค่อยเอาหัวหนุนตักฟังเป็นนวลปรางนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อที่นอคำนั่งในกายหัวใจที่มอบแก่นางกุหลาบสีแดงหวานวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม่จันละก็ยอมสมเมื่อใดสิลอนและเมื่อใดสิพ้นจ้องจันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาทางเจ้าจงคืน มา ถึงมันมาเนื้อสังคอนเก่าก็เป็นหน้าเจ้าและถึงเจ้าอย่ารอให้คือพ่อคนส่งเดินนะให้คือพ่อคนส่งเดินนางขันเจ้าหวันเมื่อใจให้ส่งคืนเดินน้อง ให้ส่งคืนเดินนางน้อง สวยๆครับต่อไป ขอบคุณครับ ไปกุหลาบแดง เฮ้ยเหนื่อยครับ ไม่รู้ไปแล้วช่วงนี้ร้องไปแล้วเหนื่อยเลยครับ